ผมจะมาแนะนำโต๊ะหน้าโซฟานะครับ วันนี้อันนี้เป็นตัวอย่าง top โต๊ะลามิเนตนะครับ ลายหิน ตัวนี้เป็นโต๊ะทรงวงรี เป็นขาดำเป็นขาดำสี่ขา เป็นขาแบบเอียงนะครับ ก็เป็นทรงที่ได้รับความนิยม ตัวนี้เป็นขนาด เก้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตร ขนาดสามารถสั่งทำได้นะครับ ขาจะมีขาทอง ขาดำแล้วก็ขาดำทอง ส่วนตัวนี้เป็นโต๊ะหน้าโซฟาเหมือนกัน เหมาะกับร้านคาเฟ่นะครับ เออเป็นทรงความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมสำหรับลูกค้าต้องการความสูงแบบอื่นก็สามารถสั่งได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ทำเป็นเป็นสี่เหลี่ยมที่ทำขอบโค้งสองด้านก็จะเป็นอีกทรงที่ได้รับความนิยม ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็มุมเหลี่ยมหรือมุมมนก็สามารถสั่งทำได้หมดอ่าบางร้านอาจจะต้องการโต๊ะหน้าโซฟาที่สูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตรก็คือจะประมาณนี้ก็สามารถสั่งได้เช่นกัน ของเราจะมีอ่าหลากหลายรูปแบบ custom ตามความต้องการตามดีไซน์ที่ลูกค้าอยากได้นะครับผม